โปรเจกต์ ห้า ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อความพึงพอใจในการทำงาน และส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงานของพนักงานธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ ที่มาและความสำคัญ สภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันที่มีสภาพการแข่งขันสูง เมื่อการแข่งขันจากธนาคารพาณิชย์ทวีความรุนแรงมากขึ้น เนื่องจากความหลากหลายทางธุรกรรมทางการเงิน ตลอดจนเครือข่ายการให้บริการที่กว้างขวาง ต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง เพื่อรับมือกับความเสี่ยงและความสามารถในการแข่งขันของตลาด โดยต้องอาศัยทรัพยากรที่สำคัญซึ่งประกอบด้วยคน เงินทุน อุปกรณ์เครื่องมือ และการบริหารจัดการ ซึ่งทรัพยากรที่จัดว่าสำคัญที่สุดขององค์กรก็คือ ทรัพยากรมนุษย์ หรือพนักงานทุกคนในองค์กร แนวคิดทฤษฎีที่สำคัญ หนึ่ง แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับค่าตอบแทน สอง แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับความพึงพอใจในการทำงาน สาม แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับประสิทธิภาพในการทำงาน แนวทางการนำผลการศึกษามาใช้ในการพัฒนาการบริหารค่าตอบแทน หนึ่งในกลยุทธ์การบริหารทรัพยากรบุคคลนั้นคือ การจัดการบริหารค่าตอบแทนและสวัสดิการขององค์กร เป็นเครื่องมือสำคัญที่ใช้ในการจูงใจ ซึ่งหากองค์กรใดมีนโยบายจ่ายค่าตอบแทนและสวัสดิการ เป็นที่จูงใจตรงกับความต้องการของพนักงาน ก็จะได้เปรียบเหนือคู่แข่งขัน ต่อมาเมื่อพนักงานได้เข้าร่วมงานกับองค์กรแล้ว เป็นแรงจูงใจให้พนักงานแสดงความกระตือรือร้นในการทำงาน พยายามพัฒนาตนเองในหน้าที่การงาน ให้ได้รับตำแหน่งงานที่สูงขึ้น เพื่อที่จะได้รับการปรับค่าจ้างและค่าตอบแทนที่สูงขึ้นตามนโยบายที่องค์กรจูงใจไว้ ผลการศึกษาค่าตอบแทนส่งผลต่อความพึงพอใจในการทำงาน ค่าตอบแทนที่หน่วยงานจ่ายให้ทั้งในรูปแบบตัวเงินและไม่ใช่ตัวเงิน ได้แก่ค่าจ้าง เงินเดือน โบนัส และผลประโยชน์อื่นๆ เพื่อให้ทั้งหน่วยงานและพนักงานพึงพอใจ การจ่ายค่าตอบแทนต้องสมเหตุสมผลกับพนักงานที่ทำงานในหน้าที่ให้ ด้านความพึงพอใจในการทำงาน พบว่าพนักงานธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ มีระดับความคิดเห็นในระดับมาก ด้านเครื่องมือเครื่องใช้ มีค่าเฉลี่ยสูงสุด สามจุดหกสี่ รองลงมาคือ ด้านบรรยากาศที่ทำงานมีความเหมาะสมแก่การปฏิบัติงาน มีค่าเฉลี่ย สามจุดหกศูนย์ และน้อยที่สุดคือ ด้านท่านรู้สึกมีความสุข ถึงแม้จะต้องทำงาน มีค่าเฉลี่ย สามจุดสองสี่ ด้านประสิทธิภาพในการทำงาน พบว่าพนักงานธนาคารออมสิน สำนักงานใหญ่มีระดับความคิดเห็นในระดับมาก เมื่อพิจารณาเป็นรายด้าน พบว่าด้านการทำงานของท่านตรงตามกฎระเบียบ มีค่าเฉลี่ยสูงสุด สามจุ จุดเจ็ดสาม รองลงมาคือ ด้านท่านทำงานได้อย่างราบรื่น ไม่มีข้อติดขัดหรือมีอุปสรรคในการทำงาน มีค่าเฉลี่ย สามจุดหกเก้า และน้อยที่สุดคือ ด้านท่านทำงานที่ได้รับมอบหมายเสร็จสิ้นรวดเร็ว ทันเวลาที่กำหนด มีค่าเฉลี่ย สามจุดหกศูนย์